อลังการงานใหญ่จังหวัดพิษณุโลกขอเชิญเที่ยวงานงานแผ่นดินสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและงานกาชาดจังหวัดพิษณุโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดใหญ่ณบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกเริ่มงานวันที่ หกถึงยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบห้าวัน สิบห้า คืน ภายในงานพบกับนิทรรศการแสดงกิจกรรมเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราชการแสดงผลงานส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจกิจกรรมการแสดงบนเวทีกลางเกี่ยวกับโครงการปรัชญาหรือแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชการจำหน่ายสินค้าของชุมชนหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์การออกร้านกาชาดพาโชคของสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลกและกระทบไหล่ศิลปินดังที่บูธกาชาดการออกรางวัลสลากกาชาดเลือกซื้อคาราวานสินค้าราคาถูกมากมายสวนสนุกชุดใหญ่เต็มบริเวณงานพร้อมชมฟรีคอนเสิร์ตศิลปินดังมาแบบเต็มวงทุกคืน หก มกราคมค่ำคืนแรกสนุกกับคอนเสิร์ตเป็กกี้ศรีธัญญา
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายใหญ่ยาวไม่มี เมื่อคืนฝันดีนะ
เจ็ด มกราคมมาแล้วศิลปินเพลงดังก้องห้วยไร่
เกิดเป็นคนอีสานเลือดก็คนอีสานมีบุญมีงานก็ต้องมีหมอลำมีลาบมีก้อยมีจุซอยจำ
แปด มกราคมชมคอนเสิร์ตศิลปินอินดี้สาวอาร์มชุติมา
สิไปต่อหรือสิพ่อสำนีเว้ามาตี เฝ้าตัดสินใจกันยังบ่ลืมเขาก็ไป
เก้า มกราคมพบศิลปินสาวใบข้าวปะทะศิลปินเพลงดังการทัศนะ
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะ
สิบ มกราคมสุดมันกับคอนเสิร์ตศิลปินสาวเสียงดีตั๊กกะแตนชลดา
อย่างน้อยๆชีวิตช่วงหนึ่งมันก็เคยสวยแม้สุดท้ายมันจะแห้งสวยก็ช่างมันก็ช่างมันอย่างน้อยๆก็มีช่วงหนึ่งที่รักแต่ฉันแม้สุดท้ายจะออกสันดาน
สิบเอ็ด มกราคมคอนเสิร์ตวงบีทีปะทะหนุ่มลูกทุ่งเสียงหวานไรอันกาดบัณฑิต
เพราะรักในเพลงลูกทุ่ง จะอยู่ในกรุงอยู่นาหรือป่าเขา จะอยู่ตึกสูงริมทางในทุกลำเนา
สิบสอง มกราคมสุดฮากับตลกดังแห่งยุคแป้งฝุ่นปายุทธ
งานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอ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 กติ๊กตอกติ๊กตอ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 กงานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอก
สิบสาม มกราคมชมคอนเสิร์ตวงพัทลุง
บ้านน้องอยู่ไหน บอกได้ไหมคนดี น้องเป็นเด็กใต้ไปนครศรี เมืองกระบี่หรือ
สิบสี่ มกราคมพบกับเจ้าพ่อเพลงรักเพื่อชีวิตปู่พงศิษฐ์คัมภีร์
ขอโทษที่วันนี้
เพิ่งมีเวลา แต่มันไม่มีค่าใดเมื่อไม่มีเธอ
สิบห้า มกราคมแรงไม่หยุดกับศิลปินดังเบิ้ลปทุมราช
สำหรับอ้ายแล้วเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาหาเจ้าจริงให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิง
สิบหก มกราคมชมคอนเสิร์ตวงมอคค่าการ์เด้น
น้องคะพี่อยากจะรู้จริงเชียวเธอมาคนเดียวใช่ไหมล่ะตรงนั้นยังว่างอยากยืนข้างๆต้องทำยังไงดีนะมองตาแวบเดียวก็
สิบเจ็ด มกราคมมาแล้วราชินีรถแห่ตัวจริงใบปอรัตติยา
แก๊งนางฟ้า ชายาผู้บ่าวเอิญ แคปชั่นของเพิ่นของเพิ่นของเพิ่นได้เอิ้นว่านางฟ้า
สิบแปด มกราคมสุดมันกับคอนเสิร์ตแดกร็อกไรเดอร์
ไอ้คนอย่างฉัน มันไม่เคยมีใครสนใจ ไม่คิดว่าจะมี
สิบเก้า มกราคมที่สุดกับศิลปินอินดี้สาวลำไยไหทองคำ
น้องสิพาไปทบทวนความหลังสิพาไปนั่ง เด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดัง
ยี่สิบ มกราคมปิดท้ายความสนุกกับคอนเสิร์ตสิงโตนำโชค
ห้องดังดังข้างในว่าโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงตรงเด่นโดดีดง
บัตรผ่านประตูเด็ก สิบ บาท ผู้ใหญ่ ยี่สิบ บาท อย่าลืม หกถึงยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เที่ยวงานแผ่นดินสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และงานกาชาดจังหวัดพิษณุโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานนี้รับประกันจัดใหญ่จริง